ตอนนี้เราก็ได้เอาศพของนกกระจาบนะครับ มาที่เตาแล้วนะครับ ที่เตาเราก็ได้ทำการผูกผ้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำยอดป่องใหม่นะครับ ที่คุณผู้ชมแนะนำกันมานะครับ ว่าให้ทำยอดป่อง นี่เลยนะครับ จัดให้ ครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูส่วนประกอบนะครับ อย่างแรกก็พานนะครับ แล้วก็ปูสยง แล้วก็ผ้าทอดนะครับ ผ้าไตร ถัดไปก็จะเป็นโลง แล้วก็ขาตั้งนะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ ทางนี้ก็จะเป็นเทียน เป็นธูป แล้วก็เป็นรูปครับ ดอกไม้ที่รูปก็เหี่ยวแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นพระนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดอกไม้จันทน์นะครับ ครับ อันดับแรกก็จะขอเรียนเชิญช่องเตาเผาสัตว์แชนแนลนะครับ ก็ช่องผมเองนะครับ จุดธูปเทียนเคารพศพครับ แล้วก็จุดเทียนก่อนนะ ครับ จุดเทียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการจุดธูปนะครับ แล้วก็จุดธูปแล้ว แล้วก็ได้ชุบน้ำมันโซล่าไปนะครับ ธูปจะได้ติด ควัน นี่ครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาทอดผ้ากันก่อนนะครับ ครับ ชุดที่ 1 นะครับ ชุดที่ 1 นะครับ ขอเรียนเชิญ หนึ่ง พี่ภัทรภูมิ กล้วยทอง จากช่องหลับไม่ตื่นแชนแนลนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สอง คุณเพชรระยาทองนะครับ สาม คุณพัฒนัย ฝ้ายเทศ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ สี่ คุณธีรพัฒน์ ห้า คุณณัฐกร ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 1 ครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับนะครับ ต่อไปนะครับ ชุดที่ 2 นะครับ ขอเรียนเชิญครับ หนึ่ง คุณสุชาติ แผงศรี สอง คุณชินกร กุไหน สาม ช่องตำตาชาแนลนะครับ สี่ คุณตนุพัฒน์ ชัยโพเพชร ห้า ช่องเตาเผาสัตว์แชนแนล ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 2 แล้วขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ต่อไปครับ ชุดที่ 3 นะครับ ขอเรียนเชิญ หนึ่ง คุณประกรณ์ ตาลเพชร สอง คุณจักรี บานนคร ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ 3 ครับ แล้วขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ ต่อไปนะครับ เป็นผ้ามหาบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญช่องอาร์มแชนแนล ทอดผ้ามหาบังสุกุลครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ แล้วก็ได้ทอดผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมาทำการเอาดอกไม้ลงนะครับ เพื่อทำเตรียมเผานะครับ เพื่อใส่โยงลง ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดฝาโลงกันเลยนะครับ เปิดฝาโลงเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ศพ ก็คาดว่าน่าจะตายนานแล้วนะครับ นี่ครับ ฝาโลงนะครับ ฝาโลง 004 นะครับ เอาไปซื้อหวยได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะราดน้ำมันนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันโซล่านะครับ นี่ครับ ก็ราดลงไป โอ้ย เยอะจัด พอแล้ว นะครับ ไหล ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เปิดประตูเตาแล้วก็ราดน้ำมันเพิ่ม พอแล้วนะครับ แล้วก็เอาโลงเข้าไป นี่นะครับ แล้วก็เอาโลงเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการฌาปนกิจเลยนะครับ เทียนหลุดนะครับ แล้วก็เผาเรียบร้อย นี่ครับ แล้วก็ทำการประชุมเพลิงเรียบร้อย ก็ควันออกปล่องนะครับ ควันดำนะครับ ก็สมจริงเลยนะครับ อุ้ย แล้วลืมใส่ดอกไม้จันทน์ครับ จุติ จุตัง หัง จุติ ท่องทีเดียวพอ ก็จำลองว่าเป็นดอกไม้จันทน์ครับ แต่ที่จริงมันคือดอกเข็มนะ ราดน้ำมัน แล้วก็ประชุมเพลิงข้างล่าง ครับ แล้วก็ปิดประตูเตา โอ้ ไฟแรงมาก ดูนะครับ ดูควัน ควันระบายอย่างดีเลยนะครับ ปล่อง ทำยอดปล่องใหม่ ควันระบายดีมากเลย นี่ครับ ปล่อง สูงมาก ที่เราทำสูงๆ ควันจะได้ไม่มาหาเรานะครับ นี่ครับ ไฟก็ลุกแรงมากเลยนะครับในเตา เดี๋ยวเราลองเปิดประตูดูสิ เว้ย ไหม้ผ้า ไหม้ผ้า อื้อหือ ลืม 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 มีผ้าอยู่ เปิดต้องระวังด้วย งั้นเดี๋ยวไหม้ผ้า เฮ้ย เดี๋ยวไหม้ผ้านะ ตายแล้ว ไหม้ผ้า ไหม้ผ้า ทำไงดี ปิดประตู ตายแล้ว ไหม้ผ้านะครับ ไหม้ผ้าไปแล้ว เฮ้ย ไหม้ผ้านะครับ อุ้ย แล้วก็ตลบผ้าไป จะได้ไม่ไหม้ โอ้โห ควัน ไฟแรงมากเลยนะครับ แล้วก็ใส่เทียนไป งานใครงานมันเทียนนะครับ ก็นะครับ เทียนละลาย ดูควัน ครับ พูดถึงเรื่องฐานโลงนะครับ ครับ มีเพื่อนๆ บอกมาบอกว่า ให้เผาทิ้ง หรือไม่ไหนก็ทิ้งไปเลยนะครับ คือถ่านนะครับ เราไม่ได้ใช้ซ้ำนะครับ เราไม่ได้ใช้ถ่านซ้ำกันเลยนะครับ คือว่าถ่านโลงอันไหนนั่นเลยนะครับ ถ่านอันไหนเป็นของอันนั้น ถ้าเราทำโลงเราทำใหม่เลยนะครับ ถ่านฝาด้วยนะ เราทำใหม่นะครับ เราทำใหม่หมดเลย เราไม่ได้เอากลับไปใช้ซ้ำเลยนะครับ ของใครของมันนะครับ โอเคครับ ก็มี FC บอกเข้ามาเนาะ ก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ก็เราก็บอกนะครับ ครับ ไฟก็แรงมากเลย ข้างล่างมีน้ำมัน อุ้ย ถ่านแตกแล้ว เดี๋ยวถ้าเผาเสร็จแล้วก็จะถ่ายคลิปตอนเก็บกระดูกให้ดูนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับ